สักวันไม่ได้ ขาเช ขามิตีนเมีย ขาออนไลน์โลกทุกตอง ขาจะวงโลกว่าปี เพื่อว่าขาเล่นไพ่ ถ้าบาแต่มายัง บาแต่เรียนศาสนาที่เอาเวลาไหนมาต่างเสียขาเด พ่อตายไป ไม่ได้พาอะไรไปสักสิ่งนึง เมียที่เราเรียกขามิตีนให้มันทุกเดือน ก็ได้เผื่อนเสีย มันเอาเมียเราไปแค่แล้ว แถมรถก็มันเอาไปแค่แล้ว โลกที่เราฟ้าวัดอนาคต ให้ได้เป็นนายอำเภอมั่งให้ได้เป็นนางพยาบาลมั่ง แต่พอมันได้กินเงินเดือนเราก็ได้พ่อกินไปฮีดมั่ง แต่ว่าพี่น้องบางคนก็ไม่ได้กินเลย ตอนที่เราเป็นๆก็ไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย นับภาษาอะไรพอเราตายมันยิ่งแรง ไม่มีโลกใครส่งเงินเดือนไปทางอีเมลไว้ปากหมาตั้งในกุโบหรอก อีเมลที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้าน ยังดีว่ามันยังสำนึกบุญคุณเทเราสัตว์โลกเนี่ยไปมันทุกเช้าเพื่อมันช่วยข้อดุอาจากอัลลอฮ์อภัยเรา อัดโอ้ย ไม่อยากเจ็บพวกเขาพี่น้องเอ้ยแต่เจ็บใจใช่ไหม คิดมาถึงตอนนี้แล้วเศร้า ร้องเพลงใช่ไหม พอแล้วพอ ช้ำใจแค่เพียงนี้ก่อน เสียงร้อยเป็นมือกูลากับกูลาเลย พี่น้องลองสำรวจเลย ว่าคืนนี้ข้าวของเด็กร้องมือก็พี่น้อง กำลังหิวอยู่นั้น ชูกันแรกที่มาว่า เห็นหิวเป็นรอยทุ่ง เพื่อองเตือนจะ คนที่ใส่กระปุกหัวที่ดำมันเป็นชาติช่วยตาที่ไม่ไม้ตา ชูขึ้นแรกที่จะ เมียทุ่งในมังให้เป็นริสกีก็พี่น้องสมมุติว่าพี่น้องเจอเนี่ยลับคุบมันดิบนั่นคือริสกีของไก่ ถ้าพี่น้องเจอเสื้อผ้า แล่ไปที่ร้านแล้วมันจะสวย แต่พอเอามาใส่ในบ้านสาดหมกอุบาท ติดไก่มันที่พุง ใส่แล้ว เอวมาของอยู่ที่พุง ไปแคว้นวายไปแคว้นวายนั่นคือริสกีของแมงแปะ พอเจอไก่ทอดแล้ว เนี่ยไปกินพวกเช้าลักมาจากตัดโบ มาเล่เลือแต่บ่ห้องเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย แมวมันหลักไปกินตายตอนก็พังเสีย ตั้งแต่คืนเนาะ เห็นไหมอะพี่น้องไม่มีอะไรแต่เป็นริสกีก็พี่น้องเทแน่นอน ฉะนั้น เดิ นไปเถอะพี่น้อง เดินไปที่ประตูทางเข้า แล้วก็หยิบใบยี่สิบก็พอ ใบห้าสิบก็ได้ ใบโรยยิ่งดี เนียดให้ดีแล้วก็แยงให้ดังครก เข้าไปในทุ่งที่เราประจา ทำได้พี่น้องเชื่อผมได้พี่น้อง ทำไว้เองเสียก่อนอย่าไปยัดลูกยัดเมียทำบุญให้ เกียบต้องเพ บอกว่ารักเราแค่ตาย รักมันที่แช่ก่อนดุง แต่พอเราตาย มันเมียตามไปนี่ แกงงัวแกงควายเยโต กินกัน แต่ไม่รู้เนี่ยแต่เราไม่ ส่วนไอ้ตัวเรานี่โบ นอนน้ำลายเยยนึกโบนุ วันวันไม่มีเวลาที่มายัง ว่าเมียอดว่าลูกไม่มีตังค์ใช้ พอตายไป มอนสักหน่อยก็ไม่อาย ก็ปั้นดินนะเป็นก้อนทำหัวนายด่านพระเพนเต้นป้าป่วย ผ้าขาวพื้นเดียวที่พันรอบกาย จะได้เอาไป ห่มไว้ใน กุโบ ฟังเสียมั่งเลยพี่น้องเพลงที่ข้าวยาข้าวยานะอยากว่างแต่ยิ่งลี่เด้ แต่ตอนเป็นเป็นใช่เสื้อผ้าชุดเป็นพัน แต่พอตายไป ชายผ้าขาวละสิบบาท ไม่มีขาดอัดเย็บใดๆเพราะให้ตัวอิมัมเชกดังกราวก็ก็เปล่า แม้แต่ริมผ้าเขาก็สัตว์จะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่าคิดมากอย่าคิดมากพี่น้องแต่ต้องคิดให้มากแหละ สุภาษิตของคนพุทธว่า ไม่เห็นโรงศพไม่ล้างน้ำตาแต่ถ้าตามศาสนาเราว่า อย่าได้เป็นศพแล้วก็รู้สึก ฉะนั้น บริจาคไปเถอะพี่น้อง ทำโซดาขอไปเถอะพี่น้อง อย่าขี้จิตอย่าบ้าอะไรของต่าง เมื่อพี่น้องเจ้าเพื่อนยางเล่นว่า โปกไปตั้งต้นปาล์มนะ โปกไปตั้งต้นเผานะ ถ้าไม่ตายแล้ววันเสียได้กินโลกนะแหละ แต่นี่ผมขอบอกว่าทำไปตั้งพี่น้องโซดาโกนะ พอตายไปแล้วได้เห็นผลแล้ว เบอร์บ้านเราไม่ใช่โยกแค่นี้นะ ไม่ใช่บ้านก็เราโยกแค่ดูเนี่ยนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ยึดตรงนี้แล้วก็ไปท้ายไปท้ายตรงนู้น
ฉะนั้น อัตตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีม
คณะกรรมการก็คนใหญ่ๆ